สามข้าวยามมื้อแลงคือบ่เจ็บแอวดอกเนาะพี่น้องเอ้ย เอา เว้า
แต่มันของมีแฮง
มี เออ เก็บธรรมดา แต่ว่ามีแฮง
ธรรมดามีแฮง มันมีหม่องนั่ง หม่องยืนร่ม ยืนนั่น มันบ่แดด
อยู่ในฮ่มแม่นบ่
มันเย็น เย็นดี
เลยบ่เมื่อย เลยบ่เจ็บแอว
บ่มีคนมาเล่นนำเนาะ
เด้อ ลงมาดำนาเด้อ กลับมาก็ม่วน
คันว่าม่วนก็ร้องเพลงเบิ่งแหน่นะ ป๊าด เบิ่งในกล้องเขียวดีคักเนาะ งามคัก
เขาได้ว่ามันกล้าได้นี่
ข้าวก็จะแม่นงามคือเจ้าของเนาะ
อ้วนตุ้ย
สิเอาเป็นข้าวพันธุ์ข้าวแนว ก็เลยเฮ็ดให้มันงามๆ จักหน่อย
เขามีแต่หญ้า
หาพี่น้อง หาพี่น้องอยากได้นำ ให้แนวนำแหน่ก็สิว่าเด้ แม่นบ่ พอได้แบ่งกันไป พันธุ์นี่เขาบ่ให้กันง่ายๆ เด้ เขาปันบ่หลายตัว เขาให้ไปตกกล้าเอา ถุงปุ๋ยหนึ่งนี่ล่ะ ปี๊บก็สิว่าน้อยโพด ปีหน้าอยู่ดีมีแฮง ตกกล้าเบิ่ง ดำหมดเลย แต่คนดำต้องสัญญาไว้มาดำให้ ว่ายังไงคะคุณยายเปลี่ยน
โอเค
โอเค พูดภาษาอังกฤษก็เป็นด้วย ขอบคุณค่ะ